แปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna ซี ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะ Bloomberg นะซึ่งถือว่าเป็นสำนักข่าวนะที่คาดการ อี ที เอฟ ได้มีความแม่นยำนะตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะฮะได้เพิ่มนะฮะเปอร์เซ็นต์นะโอกาสนะที่ Solana นะ เอ็ก อาร์ พี จะได้รับการอนุมัติ อี ที เอฟ นะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากกว่านะสมัยที่นะฮะยื่นขอ Bitcoin อี ที เอฟ เสียอีกนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน Doge นะ ADA แล้วก็ Polkadot นะรวมถึงเหรียญอื่นๆนะฮะมีโอกาสอนุมัติถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับนะฮะการคาดการณ์ของ Bloomberg ในช่วงที่นะฮะตัว เซก นะฮะพิจารณาอนุมัตินะฮะ Bitcoin อี ที เอฟ ด้วยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะถือว่า Bloomberg นะถือว่าเป็นสายข่าวที่อยู่ใกล้ชิดกับ เซก เนี่ยก็ให้ค่านะเออเปอร์เซ็นต์การผ่าน อี ที เอฟ ค่อนข้างมากนะก็หวังว่า เซก จะอนุมัติในไวๆนี้นะอีกประเด็นหนึ่งฮะผมก็ตามเรื่องกรณีของผู้ว่าการรัฐเท็กซัสนะฮะที่จะลงนามในกฎหมายให้บิตคอยน์เป็นเงินทุนสำรองรวมถึงคริปโตนะที่เข้าเงื่อนไขตามกฎหมายนะซึ่งปรากฏว่านะณปัจจุบันนี้ผู้ว่าการรัฐยังไม่ได้ลงนามโดยกฎหมายของเท็กซัสนะฮะถ้าเกิดผู้ว่าการรัฐไม่ลงนามนะกฎหมายจะมีผลบังคับใช้โดยไม่ต้องลงนามฮะภายในวันอาทิตย์นี้อันนี้ก็ต้องลุ้นกันนะฮะประกอบกับวันนี้เองทรัมป์นะก็โพสต์อันนี้เป็นทำเนียบขาวเลยนะฮะเอ่อทวิตเตอร์นะฮะทางการของทำเนียบขาวนะก็ ร้องขอนะฮะให้สภาคองเกรสเนี่ยอนุมัตินะฮะกฎหมาย Big Beautiful ของทรัมป์นะให้ผ่านโดยเร็วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการร้องขอนะทรัมป์ขออยู่สองเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือกฎหมายนะ Stable Coin นะให้สภาผู้แทนราษฎรผ่านเร็วๆนะอีกอันหนึ่งก็คือกฎหมายนะ Big Beautiful ซึ่งกฎหมายตัวนี้เนี่ยจะเป็นการขยายเพดานหนี้เพราะตอนนี้หนี้ของอเมริกาเนี่ยนะฮะขึ้นไปสามสิบเจ็ด trillion แล้วนะอาจจะเอ่อ shutdown นะก็ได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะผลักดันอยู่อ่ะก็ดูกันไปฮะอันนี้เป็น Twitter นะทางการของทำเนียบขาว อีกประเด็นหนึ่งฮะตัวทรัมป์นะฮะก็มีการโพสต์นะต่อว่าพาเวลนะฮะแล้วก็บ่นนะถึงการที่ไม่ยอมลดนะฮะดอกเบี้ยนะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ฮะอันนี้ทรัมป์ขอถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดยอันนี้เป็นเอกสารที่ทรัมป์โพสต์เลยนะฮะเป็นเอกสารที่บอกว่าเนี่ยนะฮะแบงค์ทั่วโลกเนี่ยเขาลดอัตราดอกเบี้ยนะเอออเมริกาเนี่ยนะฮะอยู่อันดับที่สามสิบห้าฮะเออประเทศอื่นๆเนี่ยเขาลดนะเออแล้วเขาพูดถึงไทยด้วยนะไทยเนี่ยนะฮะเออดอกเบี้ยอยู่อันดับหกนะไทยอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ศูนย์จุดสองห้า นะแล้วก็ไล่ลงมามีบอกแคนโบเดียด้วยนะเออเขมรนะ Japan ศูนย์จุดห้า นะไทยนี่อยู่อันดับหกนะฮะไต้หวันนะ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะไล่ลงมาฮะ จีนนะฮะ สามจุดหนึ่ง นะฮะเปอร์เซ็นต์นะส่วนอเมริกาอยู่อันดับ สามสิบห้า ตัวทรัมป์เองก็เลยขอให้พาวเวลจริงๆไม่ได้ขอแล้วฮะก็มีการบ่นนะบ่นด่าต้องใช้คำว่าบ่นด่านะแล้วก็บอกว่าต้องลด หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะเออถ้าไม่ลดนี่ก็นะจุดจุดจุดนะก็ว่าเยอะนะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะก็พูดถึงว่าเขาจะไล่นะพาวเวลออกจากตำแหน่งคืออย่างนี้ฮะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะนะเออฉันอาจจะต้องเปลี่ยนใจนะเกี่ยวกับการไล่เขาหรือไม่นะคืออย่างนี้นะฮะทรัมป์เนี่ยนะหลายคนก็ถามบอกว่าทำไมไม่ไม่ไล่พาวเวลคือถ้าเกิดไปไล่นะไปไล่แล้วมันไม่มีคนรักษาการเนี่ยนะฮะที่เออเป็นคนที่ทรัมป์เลือกไปนะฮะโอกาสที่จะลดก็ยากนะคือจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดตำแหน่งนะฮะประธานเฟดไม่มีเนี่ยมันต้องให้รองประธานเฟดนะเออรักษาการซึ่งตอนนี้เนี่ยนะก็มีรองประธานเฟดที่ทำเลือกไว้แล้วก็สาบานตนเข้ารับตำแหน่งแล้วหนึ่งคนนะถ้าผมเออผมก็เคยพูดนะนะถึงสองครั้งฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะทำไมทรัมป์นะถึงมาพูดอย่างนี้ทรัมป์กำลังหาข้อเท็จจริงเพื่อเป็นนะหลักแหล่งอ้างอิงเพื่อที่จะปลดพาเวลหรือเปล่า หมายความว่านะอันนี้มันเป็นการเอ่อ rewrite ข้อมูลนะฮะ rewrite ข้อมูลว่าเนี่ยทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้กระทบกับเศรษฐกิจนะคือกำลังจะเรียงข้อมูลอยู่นะเสร็จแล้วเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะเมื่อไหร่ที่ถึงวันที่จะต้องรีไฟแนนซ์หนี้นะทำก็อาจจะทำอะไรก็ได้ตามที่ทำต้องการนะเพื่อที่จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกเสร็จแล้วเพื่อจะรีไฟแนนซ์หนี้ในอัตราที่ถูกนะคือถ้าเกิดทำตอนนี้เนี่ยนะพาวเวลไปยื่นขอนะฮะบรรเทาทุกข์หรือขอทุเลาคำสั่งของทรัมป์เนี่ยนะแกก็กลับมาเป็นประธานเฟดเหมือนเดิมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องทำใกล้ๆเวลาที่จะต้องรีไฟแนนซ์นะเห็นว่าน่าจะไม่กรกฎาก็สิงหานี้นะฮะอีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นโอกาสนะที่ตัวเอ่อเอาคอยตัวอื่น จะได้รับ spot นะฮะคริปโต อี ที เอฟ นะซึ่งคุณเจมส์นะมันก็จะมีคุณอีริกของ Bloomberg นะคุณเจมส์ของ Bloomberg เนี่ยก็คาดการณ์นะซึ่งสองคนนี้เนี่ยแม่นนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนที่คาดการณ์เนี่ยโอกาสที่ไอตัว Bitcoin อี ที เอฟ ผ่านเนี่ยนะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นนะฮะเออพอโอกาสนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันที่สิบมกราคมปีที่แล้วนะก็เซกก็อนุมัตินะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูนะตอนนี้เนี่ยโอกาสผ่านนะก็น่าจะไปรู้วงในมานะฮะ Litecoin นะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะมีพวก Index กับไอ้พวก Staking เนี่ยนะฮะก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Solana นะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนถือ เอ็กซ์ อาร์ พี อยู่นะโอกาสเนี่ยเกินกว่า Bitcoin อี ที เอฟ รอบที่แล้วนะ Bitcoin อี ที เอฟ รอบที่แล้วเนี่ยนะฮะแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังผ่านเลยนะอันนี้ เก้าสิบห้า แล้วนะฮะส่วน Doge เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอายินดีด้วยนะฮะคนที่ถือนะฮะ เอ ได้อยู่นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รู้สึก Grayscale ยื่นเจ้าเดียวนะถ้าเกิดเราเรามาดูนะฮะกองทุนใหญ่ๆที่ยื่นเนี่ยนะมันจะกระตุกจุกตัวอยู่ที่ Solana กับ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็ก อาร์ พี เนี่ยถือว่าเยอะที่สุดนะ ถ้าเกิดคุณดูนะ เอ่อ Solana กับ เอ็ก อาร์ พี เนี่ยนะฮะ คู่ๆกันเลยนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ยินดีด้วย คนที่ถือนะ เอ ดี เอ Polkadot HBAR นะ แล้วก็ เอ วี เอ ที นะฮะ รวมไปถึง Sui นะ เอ่อ ที อาร์ เอ็กซ์ นะ ที อาร์ เอ็กซ์ กับ Sui นี่ยังมีโอกาสน้อยนะ เออ ไม่ถึง หกสิบ อันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสน้อยฮะ เพราะว่าตัว ซี เอฟ ที ซี นี่ยังไม่โอเคกับ สอง เหรียญนี้นะ ฉะนั้นแล้วขีดเส้นใต้ไว้แค่นี้ฮะ คือถ้าเอาง่ายๆเลยเนี่ย โอกาสที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาถึงแค่ตรงนี้นะฮะ ถึงแค่ตรงนี้นะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าผมก็เช็คข้อมูลนะ ถ้าเกิดนะเปรียบเทียบนะกับการอนุมัติครั้งก่อนนะ สมมตินะ ถ้าเกิดเอาไอ้ตารางนี้ไปเปรียบเทียบกับการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะ โอกาสที่ Solana นะ เอ็ก อาร์ พี กับ Doge เนี่ยมีมากเท่าไหร่นะ ซึ่งพอเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยนะฮะ จากตารางเนี่ย โอกาสอนุมัตินะฮะ Solana เอ็ก อาร์ พี Doge ในรอบนี้เนี่ย ถือว่าสูงกว่านะ อ่า ถือว่าสูงกว่านะ แล้วมีแนวโน้มความชัดเจนว่านะฮะ จะอนุมัตินะ แล้วมีโอกาสมากกว่าไอ้ Bitcoin ตอนนู้นซะอีกนะฮะ เนื่องจากข้อมูลสนับสนุนและเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของ Bloomberg นะฮะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะ อีกประเด็นหนึ่ง Ethereum ฮะ หลายคนก็บอกว่าตบขึ้นตบลงตบขึ้นตบลงจนน่าเบื่อนะ คืออย่างนี้แหละฮะ เมื่อไหร่ยังไม่มีสภาพคล่องเข้ามาในตลาดนะ พวกบรรดานักลงทุนเนี่ยก็เล่นฟิวเจอร์นะ ตีขึ้นตีลงคุณไปดูกราฟนะฮะที่มันพูดถึงนะฮะตัวสภาพคล่องที่ถูกล้างพอร์ตอ่ะ คือเมื่อคืนเนี่ยขึ้นไปตวัดเอานะฮะสาย short นะแล้วลงมาตวัดสาย long ต่อนะ กินตังกันอยู่อย่างเงี้ยแหละฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้นะก็ต้องรอไปจนกว่าจะมีนะฮะสภาพคล่องเข้ามาคือหนึ่งนะฮะอนุมัติบิตคอยอนุมัติ อี ที เอฟ ตัวอื่นๆนะ อันนี้มีโอกาสสูงอีกอันหนึ่งก็คือกฎหมาย Big Beautiful ผ่านนะเอ่อกฎหมายนะ Stable Coin ผ่าน แล้วมีการขอใบอนุญาตนะเออแล้วก็มีการออก Stable Coin นะเออนี่ก็ถือว่าจะเป็นตัวผลักดันนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นกฎหมายนะฮะที่จะให้ Bitcoin เป็นเงินทุนสำรองของรัฐเท็กซัสนะคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวออกมาว่าผู้ว่าการรัฐเท็กซัสเนี่ยจะลงนามเมื่อไหร่นะแต่กฎหมายนี้เนี่ยถ้าเกิดผู้ว่าการรัฐเท็กซัสไม่ลงนาม กฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้นะฮะภายในวันอาทิตย์นี้ หมายความว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยผู้ว่าการรัฐไม่ลงนามนะเออมันก็จะมีผลบังคับใช้ทันทีนะฮะอันนี้เป็นเป็นไปโดยของผลของกฎหมาย อีกประเด็นหนึ่งฮะเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็เอ่อบางวันนะคือไม่ใช่บางวันหรอกบางชั่วโมงก็มีข่าวว่าจะโจมตีบางบางชั่วโมงก็มีข่าวว่าเจรจานะมันก็ตบขึ้นตบลงคือราคาทรัพย์สินเนี่ยนะมันทำให้นักลงทุนน่าน่าเบื่อ มันพยายามกดดันให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยนะเรา เราหงุดหงิดกับมันนั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการให้เรารู้สึกนะผมอย่างที่ผมบอกฮะมันขึ้นให้เรารู้สึกดีใจลงให้เรารู้สึกเสียใจถ้าเกิดเราไปดูนะฮะหรือไปคำนึงมันโดยไม่ไปมองภาพใหญ่เนี่ยนะเราก็จะเสร็จวาฬเพราะวาฬเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูนะฮะ BlackRock ก็เก็บ Bitcoin นะแล้วก็วาฬตัวอื่นๆก็เก็บนะส่วน เอ็กซ์ อาร์ พี วาฬถือไว้ระดับหนึ่งล้าน เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันแสดงให้เห็นว่าเนี่ยตามที่บูมเบิร์กนะฮะคาดการณ์ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์อนุมัติเนี่ยมันก็เขาก็คาดหวังตรงนี้ นะก็ดูกันไปนะฮะเออส่วนผู้ว่าธนาคารกลางนะของอเมริกานะก็คือเป็นตัวกรรมการนะก็คาดการณ์ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยเร็วที่สุดก็คือในเดือนกรกฎาคมนี้นะก็เป็นเพียงแค่หนึ่งคนนะจริงๆการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันต้องใช้มติของคณะกรรมการนะซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่ฉะนั้นถ้าเกิดนะฮะกรรมการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเออมีมุมมองบางส่วนว่าจะลดบางส่วนไม่ลดแต่เสียงข้างมากไม่ลดมันก็ไม่ลดฮะฉะนั้นเนี่ยนะต้องดูไปว่าเสียงข้างมากจะเป็นยังไงนะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นตัว Bitcoin ฮะตอนนี้ก็ทำทรงในลักษณะที่ตัวเทรดเดอร์ก็มองว่ามันก็จะเป็นขาขึ้นนะฮะถ้าเกิดดูนะอ่าดูจากอดีตนะฮะอันนี้คืออดีตฮะอดีตเนี่ยมันคือออกข้าง นี่มันออกข้างเห็นไหมมันออกข้างเสร็จแล้วมันก็ขึ้นตอนนี้มันยังไม่ขึ้นฮะมันยังอยู่ออกข้างอยู่ในฐานะออกข้างนะโซนสีเหลืองที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นโซนที่เขาเรียกว่าเส้น Golden Cross มันตัดกันเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อนะแล้วก็ลง นะปลายปี สองพันยี่สิบหก นะอ่านี่ก็เป็นตัว Bitcoin อ่ะนะฮะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของผู้เอ่อผู้ว่าการรัฐนะเอ่อผู้ว่าการเฟดนะฮะบางบางคนนะเป็นหนึ่งในสมาชิกกรรมการนะก็มองว่าอาจจะลดดอกเบี้ยเป็นแค่หนึ่งเสียงฮะยังไม่ได้รวมคนอื่นส่วนตัวเทสลาเองก็ไปเปิดโชว์รูมที่อินเดียนะ คือตอนนี้มันมีอยู่สองบริษัทที่ออกไปตีตลาดต่างประเทศนะก็คือหนึ่งเทสลา เนี่ยผมบอกเลยนะเอ่ออีลอนกับทรัมป์การละครแกล้งทะเลาะกันเพื่อเอ่อที่ตัวเองจะออกมาทำในสิ่งที่ควรทำนะฮะตอนนี้ก็ไปเปิดนะฮะตลาดที่อินเดียนะส่วน Coinbase เองตอนนี้ไปสภาพยุโรปฮะแล้วก็ไปเปิดตลาดนะในต่างประเทศก็คือไปขยายกิจการนะจากอเมริกาตอนนี้ได้รับใบอนุญาตในสภาพยุโรปแล้วนะสำหรับ Coinbase เห็นไหมฮะคือธุรกิจที่ทำหนุนนะแล้วอยู่ฝั่งของรัฐบาลนี่ก็นะฮะเออไปขยายกิจการต่างประเทศกันลืมๆๆเลยนะฮะอันนี้ก็พูดถึงไปนะเออทำก็จะปลดไม่ปลดนะก็ต้องรอดูกันไปนะฮะ อ่าก็แกก็แย้มๆว่าจะปลดไม่รู้ปลดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นทรงของ Bitcoin เมื่อคืนนี้อันนี้คือข่าวดีอันนี้คือข่าวร้ายฮะเป็นการให้ข่าวเพื่อเพื่อเพื่อกินตังรายย่อยจริงๆนะขึ้นไปตบลงมามันทำให้หลายคนน่าเบื่อฉะนั้นไม่ต้องไปดูกราฟมันนะเดี๋ยวถึงเวลามันก็มาเองนะ ส่วนคุณพอแอดกินนะก็หลายคนก็ทวงถามนะอนุมัติยังอนุมัติยังผมว่าคุณพอแอดกินเนี่ย เขาน่าจะได้รับคำสั่งจากทรัมป์ว่าอนุมัติช่วงนั้นช่วงนี้แหละแต่ก็คงไม่มีการเปิดเผยเขาก็ใช้ข้ออ้างว่าต้องรับฟังความคิดเห็นนะผมก็ไม่รู้จะรับฟังอะไรนะฮะเพราะว่าไอตอน Bitcoin กับ Ethereum ก็ฟังมาไม่รู้จะฟังไงแล้วนะก็อันนี้เป็นข้ออ้างตามกฎหมายฮะเขาบอกว่าต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการนะอ่ะอ่ะก็เขาเรียกหาหาข้ออ้างนะที่ชอบด้วยกฎหมายนะก็ดูกันไปนะฮะส่วนคณะกรรมการโทเค็น stablecoin ของไวโอมิง นะก็จะมีการสร้าง stablecoin นะโดยรับการสนับสนุนตามไอ้กฎหมาย stablecoin อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นโปรเจกต์ของ Luna Sea ฮะ Julis Protocol นะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไปโรดโชว์นะฮะเออก็ดูดูกันไปนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะก็ เอ่อพวกสาย Kryptonian ในกลุ่มคอสมอสเนี่ยก็ไปโรดโชว์ที่ต่างประเทศนะฮะอันนี้สภาผู้แทนอันนี้เป็นสมาชิกนะเออสมาชิกบางคนเนี่ยก็อยากจะให้ยุบ นะฮะตัวธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเฟด ถามว่ามีโอกาสที่จะยุบได้ไหมผมว่าไอ้ตัวกฎหมาย stablecoin เองเนี่ยมันจะทำให้ตัวเฟดเนี่ยหมดอำนาจในทางการเงินไปโดยสิ้นเชิงเหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะว่าจากเดิมเนี่ยนะฮะกระทรวงการคลังอยากจะได้เงินก็ต้องออกพันธบัตรรัฐบาลใช่ไหมฮะแล้วก็ไปปล่อยนะกู้ตอนนี้เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกพันธบัตรรัฐบาลแล้วไปง้อให้ใครมาซื้อใช่ไหมฮะก็ให้ภาคธุรกิจมาซื้อเพื่อไปออก stablecoin นะหมายความว่าพันธบัตรรัฐบาลที่สหรัฐอเมริกาที่จะต้องออกเพื่อรีไฟแนนซ์หนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการออกไปเพื่อออก stablecoin ฉะนั้นเนี่ยไอ้ stablecoin ตรงนี้เนี่ยอย่างที่คุณนะสกอตบอกว่าจะมีความต้องการถึง สามจุดเจ็ด trillion ก็น่าจะเป็นส่วนของหนี้ที่จะจ่ายใช่ไหมถ้าใครจำได้นะฮะหนี้ของอเมริกาเนี่ยนะฮะจะครบกำหนดชำระหนี้ เก้าจุดสอง trillion นะฮะสาม สามจุดเจ็ด trillion เนี่ยเป็นหนี้ระยะสั้นที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎานี้นะมันจะมีกรกฎานะฮะแล้วก็เป็นหนี้ระยะที่รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณเก้า trillion นะ เก้าจุดสอง trillion นะถ้าเกิดคุณไปเช็คดูมันจะมีสองระยะ รวมกันเนี่ย เก้าจุดสอง trillion ฉะนั้น สามจุดเจ็ด trillion เนี่ยคือระยะสั้น ฉะนั้นถ้าเกิดเขาออกพันธบัตรรัฐบาลมาแล้วไปให้บริษัทที่ออก stablecoin เนี่ยนะฮะออกออกมานะเอออันนี้มันก็จะมีเออเงินที่เป็น stablecoin ใช่ไหมอ่ะก็ดูกันไปนะไม่รู้ว่าคุณสกอตเนี่ยนะฮะจะเออชอบออกกำลังกายในทรงไหนนะก็ต้องลุ้นๆกันไปอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะฮะ เอ่ออันนี้เป็นเรื่องของสภาล่างฮะตอนนี้สภาล่างเนี่ยเขาก็มีหน้าที่อยู่สองอย่างฮะคือพิจารณาร่างกฎหมาย stablecoin นะสภาบนคือวุฒิสภาเนี่ยก็มีหน้าที่พิจารณากฎหมาย Big Beautiful นะฮะก็แยกงานกันทำ ส่วนสภาพคล่องอย่างที่ผมบอกฮะว่าตอนนี้เนี่ยวาฬก็เป็นลักษณะนะตวัดขึ้นนะฮะแล้วก็ตวัดลงมาเอาข้างล่างเห็นไหม คือคือสมมตินะถ้าเกิดเขาอยากจะได้เงิน short เยอะๆเนี่ยเขาก็ตวัดขึ้นนะให้ข่าวดีนะจริงๆเนี่ยคนให้ข่าวก็ทรัมป์แล้วนะนะเสร็จแล้วเนี่ยนะเออข่าวดีมานะฮะพอหลังจากนั้นมาเป็นข่าวร้ายจริงๆก็ไม่เชิงข่าวร้ายหรอกเป็นข่าวกดตลาดนะผมก็เห็นอย่างเงี้ยนะช่วงหัวค่ำนะจะเจรจาช่วงนะเอ่อตอนเช้ามืดนะฮะก็บอกว่าจะโจมตีนะแล้วก็มาเจรจาก็โจมตีนะก็ให้ข่าวกันอยู่แค่นี้แหละขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงกันอย่างเงี้ยจนนักลงทุนพวกเราก็มองว่ามันน่าเบื่อนะแต่ต้องบอกเลยนะฮะว่ามันก็เป็นศิลปะของวาฬนะเพราะว่าเขาสายป่านละยาวกว่าเรานะอย่างที่ผมบอกฮะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยที่ อยู่ในตลาดแล้วไม่ค่อยรอดส่วนใหญ่สายป่านจะสั้นฉะนั้นอ่ะพยายามที่จะต้องทำตัวให้เบาๆเข้าไว้สายป่านยาวๆนะมันก็จะทำให้เรารอจนถึงนะยังไงเสียนะข้อที่หนึ่งก็คือนะได้กำไรจากคริปโตก็ได้รับการยกเว้นภาษีแล้วนะก็น่าจะจบกระทิงนี้เสร็จแล้วนะก็ต้องรอให้จบรอบนะฮะจบรอบแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะขึ้นถึงเท่าไหร่นะอ่ะอันนี้ก็เป็นความหวังของเรานะอย่างน้อยเราก็มีความหวังฮะ นะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ